หลังจากเก็บตัวอยู่เป็นเวลานานกว่า 10 วัน ในที่สุด เย่เฉินก็ออกมาจากวิลล่าบนเนินเขา ที่บ่อน้ำพุร้อมชองเซลิเซ่ การอยู่อย่างสันโดษเป็นเวลา 10 กว่าวัน เป็นเหมือนคืนที่นอนไม่หลับสำหรับเย่เฉิน เนื่องจากเขาไม่สามารถมีสมาธิกับการฝึกฝนของเขาได้ เพราะเขากำลังคิดถึงเสี่ยวชู่หราน ขณะนี้เป็นช่วงปลายเดือนมีนาคม ตามปฏิทินเกรโกเรียน และปลายเดือนกุมภาพันธ์ ตามปฏิทินจันทรคติ และเมืองหนานจิงกำลังเข้าสู่ฤดูแห่งความอบอุ่นของฤดูใบไม้บาน เทศกาลเชงเม้งกำลังใกล้เข้ามา ตระกูลเย่ได้เริ่มเตรียมการสำหรับพิธีบูชาบรรพบุรุษในปีนี้ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากทุกอย่างอยู่ในมือของเย่เฉินแล้ว คุณเฒ่าเย่จงฉวนจึงได้เข้ามาสอบถามเย่เฉิน เกี่ยวกับแผนการเฉพาะสำหรับพิธีบูชาบรรพบุรุษในปีนี้เช่น จะจัดพิธีใหญ่หรือไม่ และจะแจ้งให้สมาชิกสาขาย่อยของตระกูลเข้าร่วมหรือไม่ ชายชราส่งข้อความและวีแชทมากมายถึงเย่เฉิน แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับ เขาจึงฝากข้อความถึงเย่เฉินว่า หากเย่เฉินไม่ตอบกลับ เขาจะรับหน้าที่จัดพิธีบูชาบรรพบุรุษแทนสำหรับเย่เฉิน สิ่งแรกที่เขาพิจารณาคือ พิธีบูชาบรรพบุรุษจำเป็นหรือไม่ การแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษ และพ่อแม่ในช่วงเทศกาลเชงเม้ง ถือเป็นหน้าที่ของเขาในฐานะผู้เยาว์ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำเรื่องใหญ่โตเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นการบูชาบรรพบุรุษจึงเป็นสิ่งจำเป็น แต่พิธีกรรมใหญ่ ๆ ไม่จำเป็น ประการที่สองเขารู้สึกหดหู่ใจเล็กน้อย และด้วยสภาพเช่นนี้ เขาก็ยิ่งไม่เหมาะกับการจัดพิธียิ่งใหญ่นี้ด้วยซ้ำ ดังนั้นหลังจากการพิจารณาแล้ว เย่เฉินจึงตัดสินใจที่จะลดความซับซ้อนของพิธีบูชาบรรพบุรุษในปีนี้ ไม่ฟุ่มเฟือยอีกต่อไป และไม่อนุญาตให้ครอบครัวรองไปที่ภูเขาเย่หลิงอีกต่อไป โดยอนุญาตให้เฉพาะสมาชิกโดยตรงของตระกูลเย่เท่านั้น ที่สามารถบูชาอย่างเคร่งครัดที่ภูเขาเย่หลิงได้ ในขณะเดียวกัน เย่จงฉวนก็ยุ่งอยู่กับการเตรียมพิธีบูชาบรรพบุรุษมาหลายวันแล้ว ยิ่งเย่จงฉวนอายุมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใกล้อายุ 50 ปี เขาก็ยิ่งใส่ใจกับพิธีกรรมบูชาบรรพบุรุษมากขึ้นเท่านั้น เขาอดคิดถึงตัวเองไม่ได้ ตอนนี้เขาบูชาบรรพบุรุษอย่างจริงใจ และแน่นอนว่าเขาหวังว่าลูกหลานของเขาจะบูชาเขาอย่างจริงใจเช่นกันในอนาคต อย่างไรก็ตาม เมื่อได้รับข้อความจากเย่เฉินว่า เย่เฉินไม่มีเจตนาที่จะจัดพิธียิ่งใหญ่นี้ เขาไม่เต็มใจ แต่ไม่สามารถละเมิดขอบเขตของตนเองได้ ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องหยุดการเตรียมการทั้งหมด เย่เฉินยืนอยู่บนสันเขา มองดูทิวทัศน์อันกว้างใหญ่ และจมอยู่กับความคิดชั่วขณะ เขาไม่รู้จะไปที่ไหนต่อไป หรือจะทำอะไรต่อไป เขาไม่อยากกลับบ้าน เพราะบ้านไม่ใช่บ้านอีกต่อไป เขาไม่อยากไปที่อื่นเช่นกัน เพราะเขาไม่มีพลังงานที่ไปไหนอีกแล้ว ฉันควรกลับไปทำการเพาะปลูกแบบสันโดษต่อไหม ดูเหมือนจะไม่ใช่ความคิดที่ดีเหมือนกัน เพราะเขาเหมือนคนไข้ที่เป็นโรคนอนไม่หลับขั้นรุนแรง แม้จะฝืนตัวเองให้นอนบนเตียงก็ยังนอนไม่หลับ ยิ่งนอนอยู่บนเตียงนานเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกวิตกกังวลมากขึ้นเท่านั้น เขาจึงโทรหาหลี่ย่าหลิน เพื่อสอบถามความคืบหน้าในการสืบสวนในช่วงไม่กี่วัน หลี่ย่าหลินตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ท่านชายเย่ครับ พวกเราได้ติดตามยานพาหนะเบื้องต้นมาบ้างแล้วในช่วงไม่กี่วัน การเคลื่อนไหวของยานพาหนะแต่ละคันถูกปกปิดไว้อย่างจงใจ ดังนั้นแม้จะใช้วิธีกำจัดเบื้องต้น ก็ยังยากที่จะจำกัดขอบเขตได้ในทันที การหาจุดพลิกก็ยังเป็นเรื่องยาก คาดว่าน่าจะใช้เวลาอย่างน้อย 2 เดือน ในการคัดกรองยานพาหนะนี้รอบแรก เมื่อถึงตอนนั้นเราจะสามารถกำจัดยานพาหนะได้อย่างน้อย 60%แล้ว จึงทำการคัดกรองรอบที่ 2สำหรับยานพาหนะที่เหลืออีก 40%เย่เฉินรู้สึกหนาวเย็นแล่นไปตามกระดูกสันหลัง การคัดกรองรอบแรกใช้เวลา 2 เดือน และเมื่อหลายรอบก็ผ่านไป 1 ปี